มาดูการตัด นะครับของ เลื่อยโซ่ หก นิ้วนะครับของ Worcraft ยี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูกัน นุ่มมากนุ่มมากโอเคเลย ครับผมนี่ ใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในงานบ้านและสวนแฟร์ก็มีนะครับ Worcraft ตัดดีนะครับ ผมทดสอบดูแล้วเนี่ย การตัดเนี่ยรู้สึกว่าเราปล่อยเครื่องแบบลงไปเฉยๆเนี่ย นิ่มๆเลยนะครับ แรงดีมาก Worcraft นี่เป็นแบรนด์ของอังกฤษนะครับ มั่นใจในคุณภาพได้เลยแล้วก็ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้เลยนะครับ ไม่แรงอย่างที่คิดนะครับผมใครสนใจเลื่อยเล็กๆเอาไปตัดไม้ที่บ้านเรานะครับ Worcraft ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแนะนำเลยครับผม